เริ่มที่คำแรกครับมูลค่า2คะแนนผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ ในข้อนี้คือคำว่า ทุ่ม
เริ่มประมูลสูงสุดที่5ตัวอักษร ประมูลครับ
กอไก่ก่อนครับ มาแล้วฮะคุณจะสู้คำนี้ด้วยกี่ตัวอักษรครับ
สี่ค่
สี่ค่ะ
4 ตัวอักษรนะฮะมั่นใจ
ะ
มั่นใจ
มั่นใจค่ะมั่นใจ
คิดดีๆนะถ้าเขาตอบเลยเนี่ยเขาได้คะแนน2คะแนนนะครับ
มั่น
น้อยกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้ว
ใจที่สี่นี่แหละ
ไม่ไหวนะ
วางเชิงก่อน
โอเค
กอไก่ครับพร้อมสู้คำนี้ด้วย4ตัวอักษรครับ
เอาละครับ โอกาสมาที่ทีมขอไข่ครับกอไก่สู้มาที่4ตัวอักษรสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องน้อยกว่า4ตัวอักษรครับ
สองตัวอักษรครับ
สู้ที่2ตัวอักษรครับ
มา ลาแล้วแหละ สู้หรือไม่สู้ถ้าสู้คุณก็รู้นะครับว่าต้องน้อยกว่า2ตัวอักษร
ให้เขาเล่นดีกว่า
ให้เขาเล่นละกันค่ะขอให้เขาเล่นนะคะ
ให้เขาเล่นเลย ให้เขาประเดิมให้เขาประเดิม
โอ้โห
ใจดี
เบรกอย่างแรงเลย
ยกให้ค่ะ
กอไก่ไม่สู้ครับให้ขอไข่เล่นครับ
เอาละครับ ขอไข่สู้ไว้ที่2ตัวอักษรนะฮะนั่นหมายความว่าบนกระดานนี้จะมีเพียงแค่4ตัวอักษรที่ขึ้นเท่านั้นนะครับพร้อมนะครับ ผมขอ2ตัวอักษรครับ คำใบ้คือคำว่าทุ่มคำตอบข้อนี้คือ ก่อนหมดเวลานะครับ
จะหมดเวลาแล้วนะครับเอาเรียบร้อย
หมดเวลาครับ
ตอบไม่ได้แบบนี้สบายเลยกอไก่ได้2คะแนน
แต่เหมือนว่า ขอไข่จะทราบแล้วใช่ไหมฮะ
เอาขอฟังหน่อย
คำใบ้คือคำว่าทุ่มคำตอบข้อนี้คืออะไรครับ
เทหมดหน้าตักครับ
เทหมดหน้าตักเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ แหมมันเวลามันจะออกมาแล้วมันติดอยู่ที่ปากเนาะมาไม่ได้ไงเวลาเราจะสู้อะไรเนี่ยเราทุ่มเทเลยเหมือนเราเทหมดหน้าตักไปเลย
เอาละคะแนนตอนนี้นะครับทีมกอไก่นำอยู่5-3 คะแนนนะครับ
ส้มหล่นเฉยๆเลยตอบมาได้เลยแต่ว่ามีคนเอาคะแนนมาให้ดูซิว่าข้อต่อไปจะดวงดีหรือไม่
ค่ะค่ะใช่
ครับผม
ลุยกันต่อครับในรอบประมูลคำต่อไปมีมูลค่า2คะแนนผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ในข้อนี้คือคำว่า ไม่อิ่ม
เริ่มประมูลสูงสุดที่6ตัวอักษรถ้าพร้อมแล้ว ประมูลครับ
กอไก่ได้ก่อนครับประมูลสูงสุดที่6ตัวอักษรคุณจะสู้คำนี้ด้วยกี่ตัวอักษรครับ
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
4
ค่ะ
มาแนวใหม่ แนวใหม่ มั่นขึ้นมา
ปรึกษากันโพะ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 รู้ใจกันเป็น soulmate กันสู้คำนี้ด้วย4ตัวอักษรครับ
โอกาสมาอยู่ที่ขอไข่แล้วครับกอไก่สู้มาที่4ตัวอักษรครับสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องน้อยกว่า4ตัวอักษรฮะ
สู้ครับ
สู้นะครับสู้ที่
2ตัวอักษรครับ
เอาอีกแล้ว
คุณ
มั่นใจตอบได้แน่นอนนะครับ
ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขามั่นใจถ้ากลับมา2เนี่ยเขาตอบได้แน่นอนขอไข่สู้ที่2ตัวอักษรครับ
ไม่ได้กดดันนะครับแต่ถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจแล้วครับว่าเราจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้คุณต้องน้อยกว่า2ตัวอักษร
ให้เขาไปค่ะ
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวค่ะ
มันน้อยไป
โชคดีสิเราต้องประวัติศาสตร์
แล้วคุณคิดว่าโยนให้เขาเล่นเขาตอบได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะกอไก่ครับข้อนี้ไม่ไหวครับยอมให้ขอไข่เป็นคนเล่นครับ
ในขณะที่กอไก่บอกว่ายอมให้ขอไข่เล่นได้ยินเสียงเบาๆแผ่วๆว่า
ว่า
เอาแล้ว
อะไรวะ
เอาละครับสู้ไว้ที่2ตัวอักษรนะครับผมขอ2ตัวอักษรครับ คำใบ้คือคำว่าไม่อิ่มคำตอบข้อนี้คือ ก่อนหมดเวลาครับ
หมดเวลา ตอบไปได้แบบนี้กอไก่สบายใจครับรับไปอีก2คะแนน
ได้ครับ
ได้แล้วเหรอได้แล้วเหรอ
คำว่าอะไรครับ
เราพูด
อดมือกินมือครับ
อดมือกินมือเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.